เจ้าพ่อกับพระธุดงค์ เดิมทีศาลเจ้าพ่ออำเภอเถินนั้นดุมาก ต้องกินควายปีละหนึ่งตัว ชาวบ้านจะฆ่าควายปีละหนึ่งตัว เพื่อทำพิธีบวงสรวงต่อเจ้าพ่อ ขอให้คุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำมาหากินสะดวก และขอหวยขอเบอร์ด้วย ศาลเจ้านั้นใหญ่โตมาก ทำด้วยไม้ทั้งหลัง มีไม้เสาเป็นไม้แดงไม้ประดู่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้น ในพิธีก็มีคนประทับทรงเจ้าพ่อเหมือนกัน เจ้าพ่อได้บอกว่า ต่อไปนี้เจ้าพ่อจะไปจำศีลอยู่ที่ภูเขาอินทรโขงแล้ว อย่าได้ทำการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเซ่นสรวงเจ้าพ่ออีก ไม่ดีมันบาป ชาวบ้านก็ว่าทำไมว่าอย่างนั้น เจ้าพ่อก็บอกว่า เจ้าพ่อได้ยินพระธุดงค์มาแสดงธรรมอยู่ที่ป่าช้า เจ้าพ่อก็ไปฟังเหมือนกัน ก่อนนี้พระที่วัดเจ้าคณะอำเภอไม่เคยเทศอย่างนี้ว่าบาป แต่พระธุดงค์กรรมฐานได้มาเทศสอนชาวบ้านว่าไม่สมควรเป็นบาปมาก เจ้าพ่อพึงเข้าใจ ดังนั้นพวกลูกหลานขออย่าได้ทำบาปเช่นนั้นอีก ต่อมาศาลเจ้านั้นก็ร้าง พวกเจ้าหน้าที่วัดป่าก็ได้ไปขอเอาศาลเจ้านั้นหรือมาทำศาลาวัดได้หนึ่งหลัง อาตมากลับขึ้นไปที่นั่นได้ เห็นศาลาใหม่ ชาวบ้านจึงได้เล่าให้ฟัง ถึงได้รู้เรื่องว่า ศาลานี้เกิดจากเจ้าพ่อองค์นั้น ในสมัยนั้น ชาวบ้านในขอนแก่นก็เหมือนถิ่นอื่นๆ คือเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ มีการกราบไหว้บูชาบนบานศาลกล่าวผีสางนางไม้ บวงสรวงเซ่นไหว้ผีบ้านผีเรือน นับถือผีเป็นสรณะ เชื่อว่าผีเหล่านั้นดลบันดาลทุกสิ่งที่ตนปรารถนาได้ และขจัดปัดเป่าความโชคร้ายได้ทุกชนิด ก่อนที่พระอาจารย์สิงห์จะไปอยู่ที่ขอนแก่น บรรดาชาวบ้านมักจะประสบเหตุการณ์ว่า บ้านนั้นบ้านนี้ผีเข้าบ่อยๆ ต้องเชิญหมอผีมาทำการไล่ผี เมื่อหมอผีมาถึงบ้านก็จะต้องทำพิธีไล่โดยการตั้งเครื่องเซ่น มีหมูเห็ดเป็ดไก่เหล้ายาปลาปิ้ง และเรียกค่าไหว้ครูค่ายกครูตามแต่หมอผีจะเรียกร้องเอาก็ต้องหามาให้ เมื่อพระอาจารย์สิงห์มาถึง พอทราบว่าบ้านใดผีเข้า พระอาจารย์สิงห์และหลวงปู่สามก็จะเทศให้เข้าใจและหันมายึดถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งทางใจ ท่านได้แสดงธรรมจนเป็นที่ประจักษ์ว่า พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าประเสริฐเหนือสิ่งอื่นใด จนชาวบ้านที่หลงงมงายค่อยๆพากันหันมานับถือพระรัตนตรัย คลายความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจลง การแสดงธรรมของพระอาจารย์สิงห์และหลวงปู่สาม สร้างความโกรธแค้นมาสู่เหล่าหมอผีที่เสียผลประโยชน์เป็นอย่างมาก จึงทำให้หมอผีมีความคิดจะรังควานหลวงปู่สาม ด้วยถือตัวว่าเป็นผู้มีคาถาอาคมอันเป็นโลกียะ คือวิชาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นเดรัจฉานวิชา จะมาทำลายล้างผู้ทรงฌานในด้านของโลกุตระไม่ได้ วันหนึ่ง ชาวบ้านที่เป็นลูกน้องของหมอผีได้มานิมนต์หลวงปู่สามไปช่วยไล่ผี โดยบอกว่าญาติตนผีเข้า เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่าชาวบ้านที่อ้างตัวและทำอาการประหนึ่งผีเข้านั้น ได้ลุกขึ้นแลบลิ้นปลิ้นตาและชี้หน้าหลวงปู่สาม พร้อมอาฆาตมาตร้ายว่าตนเป็นเจ้าแห่งผีทั้งหลาย ถ้าหลวงปู่สามมายุ่งกับพวกผีทั้งหลายจะได้รับอันตราย หลวงปู่สามเห็นเช่นนั้นก็รู้ว่าเป็นแผนการของหมอผีที่จะทำลายศรัทธาชาวบ้านที่มีต่อพระพุทธศาสนาให้กลับมายึดถือผีสางเหมือนเดิม เมื่อหลวงปู่สามเห็นดังนั้นก็ปล่อยให้ผีปลอมแสดงฤทธิ์จนเหนื่อย เมื่อหยุดพักเหนื่อยท่านจึงเริ่มอบรมว่าทำไมต้องแสดงท่าทางหลอกหลอนท่านให้เหน็ดเหนื่อยเช่นนี้ ตัวท่านเป็นผู้นำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มาประกาศให้ผู้คนได้รู้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าประเสริฐเลิศล้ำเพียงใด ใครปฏิบัติตามก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ผู้เชื่อถือในพระพุทธองค์นำคำสอนของท่านไปประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะมีแต่ความเจริญ ไม่ต้องมีใครมาบีบบังคับให้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นนายของตนเอง และไม่ต้องมานั่งหลอกลวงใครอย่างที่ทำอยู่ การเชื่อถือในเรื่องภูตผีปีศาจนั้นมิใช่สิ่งดี เมื่อเรามีโชคดี มีลาภ มียศ ก็เกิดจากความขยันหมั่นเพียร ประกอบกิจการงาน เราก็บอกว่าผีบันดาลให้ในลาภยศ แต่เมื่อเราประสบวิบัติเข้า เราไม่ได้คิดว่าผีนั้นนำความวิบัติมาให้ กลับไปร้องขอให้ผีช่วย ทำไมไม่ช่วยตัวเอง ผีจะมาช่วยเราได้อย่างไร สมณะอย่างเราถือในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เป็นที่ตั้ง มีศีลเป็นข้อละเว้น มิให้ทำความชั่ว หันมาทำความดี ก็ถ้าผีบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้ ทำไมจึงไม่นั่งเฉยๆนิ่งๆ ให้ผีบันดาลอาหารให้ บันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้ และผีจะป้อนข้าวให้ได้ไหม ถ้าผีทำให้ได้จงหยุดความอาฆาตโกรธแค้นหยุดกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนั่งนิ่งๆสักวันหนึ่งหากผีบันดาลให้อิ่มได้บันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้แล้วก็จงเชื่อเรื่องผีต่อไป และเราจะไม่ขอแนะนำให้เชื่อในพระพุทธองค์ต่อไป ชายคนนั้นก็ยอมนั่งนิ่งๆจนเวลาผ่านไปก็ยอมแพ้ ในที่สุดก็เลิกนับถือผีและหันมานับถือพระรัตนตรัย ฝ่ายหมอผีเมื่อทราบว่าลูกน้องของตนกลับไปนับถือหลวงปู่สามก็มีความโกรธแค้นเตรียมมีดหมอเพื่อมาทำร้ายหลวงปู่สาม เมื่อมาถึงหน้าหลวงปู่สามหมอผีกลับยืนนิ่งเมื่อหลวงปู่สามบอกให้นั่งหมอผีก็นั่ง บางคนบอกว่าหมอผีถูกหลวงปู่สามสะกดจิต เมื่อนั่งลงแล้วหลวงปู่สามได้แสดงธรรมของพระพุทธองค์ให้ฟัง จนหมอผีเกิดความเลื่อมใสและทิ้งความเชื่อมั่นเดิมยึดถือพระรัตนตรัย และต่อมาได้ออกบวชเป็นชีปักขาวบำเพ็ญภาวนาอยู่ผู้เดียว